กับคำพูดที่ว่าอย่าผิดคำพูดกับใครบ่อยๆ เดี๋ยวความน่าเชื่อถือของเราจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ คำนี้เป็นคำจริงจริงๆนะ หลายคนที่ทำธุรกิจและใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าคนคนหนึ่งไม่สามารถจะเชื่อใจได้อีกแล้ว แต่เขาก็พยายามที่จะเชื่อว่าเขาเชื่อได้ แต่เขาก็ผิดคำพูด เขาก็ผิดคำพูดอยู่บ่อยครั้งไป จึงทำให้บางทีหลายคนก็มาถึงจุดจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองไม่ได้อาฆาตพยาบาทคิดจองเวรเป็นคู่เวร แต่รู้สึกว่าไม่สามารถร่วมธุรกิจใดๆกันได้อีกแล้ว ก็เพราะว่าผิดคำพูดบ่อยเกินไป จริงๆนะโยม คนเราทุกคนก็ล้วนมีขีดจำกัดของชีวิต วันนี้ถ้าหากว่าจะต้องเจอคนที่รู้สึกว่าผิดคำพูดอยู่บ่อยครั้ง คนบางคนไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อความซื่อสัตย์จริงๆ คนหลายคนที่ชีวิตเกิดมาตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยมีความซื่อสัตย์ จนแก่จนเฒ่า เขาก็ยังเสียสัตย์เสียสัจจะความจริงอยู่เสมอ จนเขาเสียเพื่อนเสียมิตรสหายมากมาย วันนี้ถ้าหลายคนที่คิดจะกลับมามีสัจจะ ก็ต้องรีบคิดรีบพลิกชีวิต เพราะหลายคนเขาก็พร้อมที่จะปักใจเชื่อ และเขาจะช่วยกันเชื่อ แต่หลายคนก็ไม่ได้ทำให้เขาเชื่อได้จริงๆ เพราะผิดสัจจะอยู่บ่อยครั้ง อย่าผิดคำพูดกับใคร จะทำให้ความน่าเชื่อถือ ค่อยๆถูกละลายไปกับน้ำลายของคนที่พูดนั่นเอง วันนี้ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคน ที่เสียเพื่อนไปทั้งๆที่ตั้งใจ จะเชื่อทุกเรื่องที่เขาทำให้เราเชื่อ แต่สุดท้ายก็มาถึงจุดที่บอกว่า ไม่สามารถเชื่อได้อีกแล้วจริงๆ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ หลายคนบ่นว่าอยากจะหนีปัญหาไปอยู่ที่ไหนไกลๆสักที่ แต่พอดูเงินในบัญชี ตัดสินใจสู้ต่ออยู่ที่นี่ที่เดิมดีกว่าเยอะ มันต้องแบบนี้สิโยม สู้ต่อที่นี่ดีกว่า จะหนีไปไหน หนีไปที่ใหม่ก็เจอปัญหาที่ใหม่ พระพุทธเจ้ายังตรัสถามพระสาวกเลยว่าถ้าเจอปัญหาที่นี่ แล้วเธอเจอที่นี่ไปอยู่ที่อื่น เธอคิดว่าจะเจอไหม ถ้าเจอต่อไปเรื่อยๆทุกที่เนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไง อยู่ที่ไหนๆปัญหามันก็มีเหมือนที่นี่นั่นแหละ วันนี้หลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะหนีปัญหาจากที่นี่ไปที่ไหนสักที่ แต่สุดท้ายนะก็รู้สึกว่าสู้ต่ออยู่ที่นี่เนี่ย ก็ดีกว่าตั้งเยอะ หลายอย่างนะโยมที่พอเราปรับตัวใหม่ไปอยู่ในที่ใหม่ หลายอย่างที่รู้สึกว่าต้นไม้เปลี่ยนกระถาง นะรากเริ่มจะมั่นคงที่กระถางนี้ แต่พอไปเริ่มในกระถางใหม่ก็เหมือนกับเริ่มต้นกันใหม่อีก แต่ก็ดีสำหรับต้นไม้บางต้นจริงๆ แต่สำหรับบางต้นเมื่อไปไม่ไหวจริงๆ โตในกระถางเดิมก็ดี แต่ว่าใช้พื้นฐานจากการแตกรากแตกกิ่งแตกใบจากกระถางเดิมนั่นแหละ และพยายามหาวิธีช่องทางให้เติบโตให้ได้ ต้นไม้บางต้นต้องยอมรับว่าไม่สามารถที่จะโตได้แบบต้นไม้ต้นอื่นจริงๆแต่เราก็โตในแบบของเราแบบที่มันโตได้พออยู่ได้แบบที่ไม่ต้องตายและไม่ต้องเบียดเบียนใครก็ดี วันนี้หลายคนบอกว่า อยากจะหนีปัญหาไปอยู่ที่ไหนไกลๆสักที่แต่พอดูเงินในบัญชี ตัดสินใจว่าสู้ต่ออยู่ที่นี่เนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะ จริงๆนะ ก็ขอให้วันนี้จงเป็นนักสู้ที่มั่นคงเข้มแข็งเหมือนเดิมหวังว่าและเชื่อว่าเราทุกท่านจะยังมั่นคงต่อสู้เพื่อครอบครัวชีวิตยังต้องกินต้องใช้เงินทองต้องมีไว้ถ้าไม่มีเมื่อไหร่ เขาจะมองเราเป็นแค่หมาตัวหนึ่งทันทีสำหรับคนบางคน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
ต่อให้เราบ่นว่าไม่มีที่ไป แต่ถึงเวลาที่ต้องไปเนี่ยมันก็ต้องไปจริงๆนะโยม บางทีไอ้ความกังวลเนี่ยมันทำให้คนมีความทุกข์ไม่น้อยเลยในแต่ละชาติแต่ละชาติของเรา และความกังวลนี่แหละมันก็จะสะสมเป็นสภาวะจิตที่อยู่ในฝ่ายของอกุศล ไม่ต้องไปกังวลว่า จะไม่มีที่ไปถึงเวลาก็ต้องไปอยู่ดี นะจะมีที่ไปไม่มีที่ไปจะอยากไปไม่อยากไปถึงเวลาก็ต้องไปอยู่ดีแล้วก็ต้องไปตามสภาวะจิตที่สะสมอารมณ์เหล่านั้นไว้ นะถ้าทุกวันสะสมอารมณ์ของการที่รู้สึกว่าไม่มีที่ไปชีวิตวุ่นวายชีวิตมีปัญหาไม่มีที่ไปชีวิตฉันไม่รู้จะไปตรงไหนไม่รู้จะไปยังไง มันก็กลายเป็นสภาวะจิตที่เป็นอกุศลและที่ที่ไป หลังจากที่กังวลว่าไม่มีที่ไปที่ที่ไป ก็ไม่สวยแน่ๆต้องร้อนต้องเป็นทุกข์ต้องเร่าร้อนแน่ๆเพราะวันนี้ มีความรู้สึกว่าไม่มีที่ไปไม่มีที่ไปเพราะมีความกังวลใจกับที่ที่ไปที่ที่ไปมันก็ไปตามสภาวะใจที่เป็นในปัจจุบันนี้เองพระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า นะให้เรารักษาใจให้ดีเพียงแค่จิตเป็นทุกข์ จิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติได้ ถ้าจิตไม่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติ วันนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีที่ไปไม่มีที่ไปต่อให้กังวลว่ามีที่ไป จะไปไหนสุดท้ายก็ต้องไปตามสภาวะใจวันนี้อยู่ดี วันนี้ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้รักษาสภาวะใจเราก็ค่อยๆฝึกกันไป อาตมาก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ก็ค่อยๆฝึกกันไป ขอให้ เราได้มีที่ไปที่ดีๆด้วยการที่ไม่ต้องกังวลว่า จะมีที่ไปหรือไม่มีที่ไปถึงเวลาต้องไปก็ต้องไปตามสภาวะใจในวันนี้นี่เอง ขอเจริญพร
ชอบคำนี้นะที่เขาบอกว่า สมองเราไม่ใช่ตู้เย็น อะไรไม่จำเป็น อย่าแช่ไว้นาน อะไรที่แช่ไว้นานๆ ก็เหมือนกับรักษาอุณหภูมิ เพื่อที่จะให้สิ่งนั้นอยู่มีอายุยืนอยู่นานๆในสมองเรื่องของความคิดต่างๆก็เช่นเดียวกัน อะไรที่เก็บไว้นานๆก็มักจะถูกเอาออกมาคิดซ้ำๆเมื่อคิดซ้ำๆมากเข้าบ่อยเข้าก็มักจะงอกเงยงอกงาม สิ่งที่เป็นอกุศลในใจ ก็มักจะงอกงามตามการที่เก็บไว้ในใจและคิดซ้ำๆบ่อยๆจากเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นอกุศลใหญ่ๆสิ่งที่เป็นกุศลคุณงามความดีก็เช่นกัน ถ้าหากว่าได้คิดไตร่ตรองพิจารณาหลักธรรมที่เป็นกุศลบ่อยๆ ก็จะเจริญไปในฝ่ายของกุศล สมองเราไม่ใช่ตู้เย็นอะไรไม่จำเป็นอย่าแช่ไว้นาน ชีวิตมาสร้างความสุขสำราญ ก็ขอให้วันนี้ถ้าหากจะต้องหลับไปในคืนนี้ ก็หลับไปด้วยการที่ไม่ต้องไปแช่อะไรที่มันเป็นพิษต่อหัวใจ ถ้าสมองคิดเรื่องอะไรและคิดเป็นฝ่ายอกุศลอยู่เสมอ ให้ทราบได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้น จะเจริญขึ้นเรื่อยๆ และมันจะเป็นพิษต่อชีวิตของเราแน่นอน สมองไม่ใช่ตู้เย็นอะไรไม่จำเป็น อย่าแช่ไว้นาน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ต่อให้เราเดินเงียบขนาดไหนหมาก็เห่าอยู่ดี อย่าเอาก้อนหินไปขว้างปาหมานะเดี๋ยวหมาจะเห่าไม่หยุดแล้วทีนี้จะเห่ากันยาวเลยทีเดียว มีโยมหลายคนมาปรึกษาว่าพระอาจารย์ครับผมถูกนินทาในที่ทำงานทั้งๆที่ผมก็ทำตัวเงียบแล้ว มันก็เป็นธรรมดาละโยมพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกจริงๆแม้พระองค์เองพระพุทธเจ้าก็ถูกนินทานับประสาอะไรกับเรา ทำใจเถอะต่อให้เราเดินเงียบขนาดไหน ก็ไม่พ้นที่หมาจะต้องเห่า แต่อย่าเอาก้อนหินไปขว้างปาหมานะ เดี๋ยวมันจะเห่าไปกันใหญ่ วันนี้เดินให้เรียบร้อยเดินบนเส้นทางที่เราควรเดินเดินบนเส้นทางที่สงบของเราเดินบนเส้นทางที่เป็นทางของเรา ส่วนหมาจะเห่าหรือไม่เห่า อันนี้ก็คงเป็นเรื่องของหมาไป แต่ถ้าจะไปบอกว่าคนที่นินทาเราเขาปากไม่ดีก็คงไม่ได้เขาอาจจะมาชี้โทษให้เราได้เห็นว่าเรามีข้อเสียอะไร เขาอาจจะเป็นคนที่ปากเป็นเลิศ ปากเป็นผู้ที่ประเสริฐต่อเราก็ได้บางทีก็รับฟังไว้อย่าไปบอกว่าเขาร้ายอย่างเดียวอาจจะเป็นเพราะเราเดินตามทางของเราที่เราคิดว่าดีแต่มันอาจจะยังไม่ดีจริงๆโดยหลักการก็ได้วันนี้ถ้าจะไปโทษใครๆว่า เขามีเสียงเหมือนกับเห่าเรา ไม่แน่อาจจะเป็นเสียงสวรรค์ที่ทำให้เราพลิกชีวิต จากนรกไปอยู่สวรรค์ก็ได้เปิดใจรับฟังก็อาจจะมีอะไรดีขึ้นเกิดขึ้นในชีวิตอีกมากมาย วันนี้ถ้าหากว่าเสียงคนที่ไม่ดีและไม่ดีจริงๆนะ ก็คงจะต้องบอกว่าต่อให้เราเดินเงียบขนาดไหนหมาก็เห่าอยู่ดี อย่าเอาก้อนหินไปขว้างปาหมา เดี๋ยวเขาจะเห่ากันยาวขอเจริญพรเป็นกำลังใจ คำที่ว่ามีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ดีกว่าเอาใจไปหดหู่กับสิ่งที่หายไป คำนี้เป็นคำจริงจริงๆนะ แม้ตอนนี้ขาจะอยู่ไม่ครบ แขนก็ไม่ค่อยมีกำลัง แต่ถ้าหากว่าวันนี้ไม่เอาใจไปฝัง อยู่กับสิ่งที่ว่าทำไมต้องหายไป แต่ดีใจกับแขนที่ยังพอมีพลังที่จะพอแทนขาได้ น้องทหารทุกคนหลายคนที่เสียขาไปเสียหูเสียตา ก็คงจะทำใจแบบนี้ว่าดีใจกับสิ่งที่มีอยู่ จะไม่โหยหากับสิ่งที่หายไปเพราะชีวิตเราทุกคนสุดท้ายจริงๆ ก็ต้องมีสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตไม่วันใดก็วันหนึ่งอะไรที่เราเคยมีก็จะต้องหายไปจากชีวิตเราอยู่ดีทุกสิ่งทุกอย่างและวันหนึ่งเราก็จะต้องหายไปจากชีวิตของคนทุกคนเช่นเดียวกัน วันนี้เราทุกคนมีใครบ้างที่ไม่เสียอะไรแต่ถ้าเสียอะไรและเพื่ออะไรเป็นประโยชน์ยังไงและทำใจแบบไหน นั่นคือเรื่องสำคัญ ดีใจกับสิ่งที่มี จะไม่เอาใจดวงนี้ไปหดหู่กับสิ่งที่มันขาดหายไปขอให้กำลังใจกับชีวิตที่เหลือนับจากนี้ แม้จะเหลือไม่เท่าเก่า แต่เชื่อว่าพลังใจ จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำและจะเป็นกำลังใจให้กับคนอีกจำนวนมากมายที่เขามีทุกอย่างอยู่ครบ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา
วันนี้ขอให้ชีวิตทำมาหากินคล่องๆเสียทีนะโยม อย่าให้ชีวิตติดขัดอะไรมากนักเลย แต่ขอให้ทำใจของเราให้อย่าติดอย่าขัด อย่าไปขัดอกขัดใจอะไรกับเรื่องเดิมๆเก่าๆเรื่องของคนเรื่องของงานเรื่องของชีวิตเรื่องของความหลังแต่ไหนแต่ไรมา ทำใจคล่องคล่องขอให้ทำมาหากิน เจริญคล่องคล่องเสียทีอย่าติดอย่าขัดอย่าสะดุดอะไรเลยให้ชีวิตราบเรียบเสียทีติดขัดมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินแล้วแต่ต้องเริ่มต้นจากการทำใจให้คล่องคล่องเสียก่อน ทำใจอย่าไปข้องหมองใจอย่าไปติดใจอย่าไปโวยวายอย่าไปเอะอะอย่าไปอะไรกับโลกนี้มากมายก็มันก็มีเพียงแค่การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรื่องอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปเสียอะไรที่ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปกังวลใจ จนกระทั่งจิตเรามันติดมันขัดมันข้องหมองใจกับเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคตพระพุทธเจ้าให้เราเอาจิตไว้กับปัจจุบันดูปัจจุบันเห็นการเกิดดับให้จิตได้ทำงานได้ฝึกฝนจนกระทั่งจิตไม่ยึดติดกับอะไรที่มันจะเป็นทุกข์ต่อหัวใจตัวเองอีกเลยวันนี้ขอให้ทำมาหากินคล่องคล่องเสียทีนะโยมอย่าติดอย่าขัดอะไรเลยทำใจให้คล่องคล่องอย่าทำใจให้บิดเบี้ยวอย่าทำใจให้ติดให้ขัดอะไรทำมาหากินเจริญเสียทีคล่องคล่องเสียทีให้ชีวิตนับจากนี้ดีวันดีคืนดีขึ้นทุกวันเจริญเจริญด้วยกันทุกคนทุกคน อายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เช็ดบาตรก็นึกถึงการเช็ดเหงื่อเหมือนกันนะโยม เหนื่อยไหมโยมที่ต้องแบกภาระอยู่คนเดียวและต้องเลี้ยงคนทั้งบ้าน แบกภาระอยู่คนเดียวแต่ต้องเลี้ยงทุกคน ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยๆลองทำให้ตัวเองดูซิว่าชาตินี้หนึ่งชาติเนี่ย ฉันจะเลี้ยงคนได้กี่คนชาตินี้หนึ่งชาติฉันจะอดทนได้แค่ไหน ชาตินี้หนึ่งชาติต่อให้ไม่มีใครมาเช็ดเหงื่อเช็ดน้ำตาให้ฉันสักเท่าไหร่ แต่ลองดูซิว่าชาตินี้ชาติหนึ่งฉันจะแบกภาระเพื่อดูแลคนอีกหลายคนเนี่ยฉันจะทำได้ตลอดชาติของฉันไหมเท่านั้นเอง วันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนการเช็ดเหงื่อให้โยมก็แล้วกัน นะขอใช้ธรรมะซับเหงื่อด้วยความรู้สึกที่ดีร่วมกันว่า วันนี้อย่าบ่นว่าทำไมต้องแบกภาระอยู่คนเดียวแบกอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เห็นจะช่วยแบก แต่ได้แต่กินได้แต่ใช้ เอาแต่เงินของเราไปเอาแต่แรงของเราไป อย่ามัวแต่นั่งคิดให้น้อยใจ พยายามนึกอยู่เสมอว่า ลองดูสิชาตินี้ เราจะเก่งขนาดนั้นได้ไหมที่จะเลี้ยงทุกคนโดยที่แบกภาระอยู่คนเดียว แต่ทุกคนเขาก็คงเหนื่อยในแบบของเขา แต่จะเหนื่อยจริงไม่จริงเราไม่ทราบ นะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปลี่ยนความคิดหรือว่าชวนให้ใครมาร่วมแบกภาระอะไร แต่เมื่อเราสร้างภาระไว้ แน่นอนบางทีก็ต้องแบกอยู่คนเดียว วันนี้ก็ถือว่าเหมือนกับการเช็ดเหงื่อให้โยมนะโยมนะเช็ดเหงื่อด้วยธรรมะปลอบใจ และขอให้ตั้งหลักตั้งใจให้มั่นๆว่าเราสร้างของเราไว้เองเราก็ต้องรับผิดชอบเอง ต้องนักเลงพอ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
ต่อให้เราบ่นว่าไม่มีที่ไป แต่ถึงเวลาที่ต้องไปเนี่ยมันก็ต้องไปจริงๆนะโยม บางทีไอ้ความกังวลเนี่ยมันทำให้คนมีความทุกข์ไม่น้อยเลยในแต่ละชาติแต่ละชาติของเรา และความกังวลนี่แหละมันก็จะสะสมเป็นสภาวะจิตที่อยู่ในฝ่ายของอกุศล ไม่ต้องไปกังวลว่า จะไม่มีที่ไปถึงเวลาก็ต้องไปอยู่ดี นะจะมีที่ไปไม่มีที่ไปจะอยากไปไม่อยากไปถึงเวลาก็ต้องไปอยู่ดีแล้วก็ต้องไปตามสภาวะจิตที่สะสมอารมณ์เหล่านั้นไว้ นะถ้าทุกวันสะสมอารมณ์ของการที่รู้สึกว่าไม่มีที่ไปชีวิตวุ่นวายชีวิตมีปัญหาไม่มีที่ไปชีวิตฉันไม่รู้จะไปตรงไหนไม่รู้จะไปยังไง มันก็กลายเป็นสภาวะจิตที่เป็นอกุศลและที่ที่ไป หลังจากที่กังวลว่าไม่มีที่ไปที่ที่ไป ก็ไม่สวยแน่ๆต้องร้อนต้องเป็นทุกข์ต้องเร่าร้อนแน่ๆเพราะวันนี้ มีความรู้สึกว่าไม่มีที่ไปไม่มีที่ไปเพราะมีความกังวลใจกับที่ที่ไปที่ที่ไปมันก็ไปตามสภาวะใจที่เป็นในปัจจุบันนี้เองพระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า นะให้เรารักษาใจให้ดีเพียงแค่จิตเป็นทุกข์ จิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติได้ ถ้าจิตไม่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติ วันนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีที่ไปไม่มีที่ไปต่อให้กังวลว่ามีที่ไป จะไปไหนสุดท้ายก็ต้องไปตามสภาวะใจวันนี้อยู่ดี วันนี้ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้รักษาสภาวะใจเราก็ค่อยๆฝึกกันไป อาตมาก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ก็ค่อยๆฝึกกันไป ขอให้ เราได้มีที่ไปที่ดีๆด้วยการที่ไม่ต้องกังวลว่า จะมีที่ไปหรือไม่มีที่ไปถึงเวลาต้องไปก็ต้องไปตามสภาวะใจในวันนี้นี่เอง ขอเจริญพร
ความสุขของแม่เราทุกคนเพียงแค่เห็นลูกกินอิ่มนอนหลับ แม่ก็มีความสุขแล้วลูกเอ้ย แต่กินไปหลับไปเนี่ยมันจะดูน่ารักไปหน่อยไหม กินให้อิ่มนอนให้หลับนะลูก พ่อแม่คงมีความสุขเมื่อเห็นลูกกินอิ่มนอนหลับ กินให้อิ่มกาย ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะลูก อิ่มกายอิ่มใจด้วยนะลูก ขอให้อิ่มใจ จิตใจต้องเติบโต อย่าให้ร่างกายโตอย่างเดียวจิตใจต้องเติบโต เห็นแก่ตัวน้อยๆเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากๆละกิเลสละอัตตาตัวตนให้ได้มากๆแต่กินไปหลับไปแบบนี้มันก็จะดูมุ้งมิ้งดูน่ารักดูตะมุตะมิไปหน่อยเนาะ กินให้อิ่ม อิ่มกายอิ่มใจนอนให้หลับ บางอย่างก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นมากลูกอะไรทุกอย่างในโลกนี้มันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีมามีไปมีขึ้นมีลงก็เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาของกฎแห่งกรรมที่เราทำกรรมไว้ก็ได้รับผลของกรรมไป ก็อย่าไปตื่นกินให้อิ่มนอนให้หลับ นอนให้หลับก็คือบางอย่างก็นิ่งๆไว้บ้างเห็นอะไรก็นิ่งๆไว้เหมือนคนนอนหลับนิ่งๆหลับแบบผู้รู้นิ่งๆไว้ทุกอย่างในโลกนี้อย่าไปโวยวายอย่าไปเอะอะจนเกินไปทุกอย่างล้วนมีความเป็นธรรมดาทั้งนั้นกินอิ่มนอนหลับนะลูกนะ ยิ้มต่อไปนะทุกคนทุกคน ขาเธองอกออกมาไม่ได้หรอก แต่เธอทำให้ใจหลายคนที่เขากุดไปแล้วใจด้วนไปแล้ว เธอทำให้ใจของเขางอกออกมาได้ ว่าลองดูขาฉันสิ ขาฉันงอกออกมาไม่ได้แต่ใจของฉัน ก็ไม่ได้กุดไปตามขาที่กุดไป หลายคนที่ใจกุดใจด้วน ไม่คิดจะไปต่ออีกแล้วท้อแท้กับชีวิตมากมายเหลือทน อยู่บนชีวิตของความอดทนแต่ก็ไม่ได้สมหวังในความอดทน หลายคนที่ใจด้วนใจกุดไปแล้ว ยิ้มต่อไปนะทหารทุกคน แม้ขาจะด้วนแม้ขาจะกุด นับจากนี้แต่เธอทุกคนใจไม่กุดเลยและเธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนใจกุดใจด้วนใจที่เขาคิดว่ามันจะไม่มีโอกาสได้งอกออกมาอีกแล้ว หลายคนที่ขาไม่กุดขาไม่ด้วน แต่ว่าใจของเขาด้วนไปแล้วไม่คิดจะเดินต่อทั้งที่ขามีแต่ก็ไม่มีแรงใจที่จะเดินไป อนุโมทนาขอบคุณทุกรอยยิ้ม ที่ทำให้คนใจกุดใจด้วน ได้กลับมามีหัวใจที่งอกงามใช้ขาที่มีกับกำลังใจที่ดี เดินต่อไป และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกคน ขอให้ชีวิตนับจากนี้ จิตใจที่ดี งอกงามแม้ขาจะไม่งอกออกมาอีกแล้ว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา
ต่อให้เราเดินเงียบขนาดไหนหมาก็เห่าอยู่ดี อย่าเอาก้อนหินไปขว้างปาหมานะเดี๋ยวหมาจะเห่าไม่หยุด แล้วทีนี้จะเห่ากันยาวเลยทีเดียว มีโยมหลายคนมาปรึกษาว่าพระอาจารย์ครับ ผมถูกนินทาในที่ทำงานทั้งๆที่ผมก็ทำตัวเงียบแล้ว มันก็เป็นธรรมดาละโยมพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกจริงๆแม้พระองค์เองพระพุทธเจ้าก็ถูกนินทานับประสาอะไรกับเรา ทำใจเถอะต่อให้เราเดินเงียบขนาดไหน ก็ไม่พ้นที่หมาจะต้องเห่า แต่อย่าเอาก้อนหินไปขว้างปาหมานะ เดี๋ยวมันจะเห่าไปกันใหญ่ วันนี้เดินให้เรียบร้อยเดินบนเส้นทางที่เราควรเดินเดินบนเส้นทางที่สงบของเราเดินบนเส้นทางที่เป็นทางของเรา ส่วนหมาจะเห่าหรือไม่เห่า อันนี้ก็คงเป็นเรื่องของหมาไป แต่ถ้าจะไปบอกว่าคนที่นินทาเราเขาปากไม่ดีก็คงไม่ได้เขาอาจจะมาชี้โทษให้เราได้เห็นว่าเรามีข้อเสียอะไร เขาอาจจะเป็นคนที่ปากเป็นเลิศ ปากเป็นผู้ที่ประเสริฐต่อเราก็ได้บางทีก็รับฟังไว้อย่าไปบอกว่าเขาร้ายอย่างเดียวอาจจะเป็นเพราะเราเดินตามทางของเราที่เราคิดว่าดีแต่มันอาจจะยังไม่ดีจริงๆโดยหลักการก็ได้วันนี้ถ้าจะไปโทษใครๆว่า เขามีเสียงเหมือนกับเห่าเรา ไม่แน่อาจจะเป็นเสียงสวรรค์ที่ทำให้เราพลิกชีวิต จากนรกไปอยู่สวรรค์ก็ได้เปิดใจรับฟังก็อาจจะมีอะไรดีขึ้นเกิดขึ้นในชีวิตอีกมากมาย วันนี้ถ้าหากว่าเสียงคนที่ไม่ดีและไม่ดีจริงๆนะ ก็คงจะต้องบอกว่าต่อให้เราเดินเงียบขนาดไหนหมาก็เห่าอยู่ดี อย่าเอาก้อนหินไปขว้างปาหมา เดี๋ยวเขาจะเห่ากันยาวขอเจริญพรเป็นกำลังใจ กับคำพูดที่ว่าอย่าผิดคำพูดกับใครบ่อยๆ เดี๋ยวความน่าเชื่อถือของเราจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ คำนี้เป็นคำจริงจริงๆนะ หลายคนที่ทำธุรกิจและใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าคนคนหนึ่งไม่สามารถจะเชื่อใจได้อีกแล้วแต่เขาก็พยายามที่จะเชื่อว่าเขาเชื่อได้ แต่เขาก็ผิดคำพูดเขาก็ผิดคำพูดอยู่บ่อยครั้งไปจึงทำให้บางทีหลายคนก็มาถึงจุดจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองไม่ได้อาฆาตพยาบาทคิดจองเวรเป็นคู่เวร แต่รู้สึกว่าไม่สามารถร่วมธุรกิจใดๆกันได้อีกแล้วก็เพราะว่าผิดคำพูดบ่อยเกินไป จริงๆนะโยมคนเราทุกคนก็ล้วนมีขีดจำกัดของชีวิตวันนี้ถ้าหากว่าจะต้องเจอคนที่รู้สึกว่าผิดคำพูดอยู่บ่อยครั้งคนบางคนไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อความซื่อสัตย์จริงๆ คนหลายคน ที่ชีวิตเกิดมาตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยมีความซื่อสัตย์ จนแก่จนเฒ่าเขาก็ยังเสียสัตย์เสียสัจจะความจริงอยู่เสมอ จนเขาเสียเพื่อนเสียมิตรสหายมากมาย วันนี้ถ้าหลายคนที่คิดจะกลับมามีสัจจะ ก็ต้องรีบคิดรีบพลิกชีวิตเพราะหลายคนเขาก็พร้อมที่จะปักใจเชื่อและเขาจะช่วยกันเชื่อ แต่หลายคนก็ไม่ได้ทำให้เขาเชื่อได้จริงๆเพราะผิดสัจจะอยู่บ่อยครั้งอย่าผิดคำพูดกับใครจะทำให้ความน่าเชื่อถือค่อยๆถูกละลายไปกับน้ำลายของคนที่พูดนั่นเอง วันนี้ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคน ที่เสียเพื่อนไปทั้งๆที่ตั้งใจ จะเชื่อทุกเรื่องที่เขาทำให้เราเชื่อ แต่สุดท้ายก็มาถึงจุดที่บอกว่า ไม่สามารถเชื่อได้อีกแล้วจริงๆขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ชอบคำนี้นะที่เขาบอกว่าสมองเราไม่ใช่ตู้เย็น อะไรไม่จำเป็น อย่าแช่ไว้นาน อะไรที่แช่ไว้นานๆ ก็เหมือนกับรักษาอุณหภูมิ เพื่อที่จะให้สิ่งนั้นอยู่มีอายุยืนอยู่นานๆในสมองเรื่องของความคิดต่างๆก็เช่นเดียวกัน อะไรที่เก็บไว้นานๆก็มักจะถูกเอาออกมาคิดซ้ำๆเมื่อคิดซ้ำๆมากเข้าบ่อยเข้าก็มักจะงอกเงยงอกงาม สิ่งที่เป็นอกุศลในใจ ก็มักจะงอกงามตามการที่เก็บไว้ในใจและคิดซ้ำๆบ่อยๆจากเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นอกุศลใหญ่ๆสิ่งที่เป็นกุศลคุณงามความดีก็เช่นกัน ถ้าหากว่าได้คิดไตร่ตรองพิจารณาหลักธรรมที่เป็นกุศลบ่อยๆ ก็จะเจริญไปในฝ่ายของกุศล สมองเราไม่ใช่ตู้เย็นอะไรไม่จำเป็นอย่าแช่ไว้นาน ชีวิตมาสร้างความสุขสำราญ ก็ขอให้วันนี้ถ้าหากจะต้องหลับไปในคืนนี้ ก็หลับไปด้วยการที่ไม่ต้องไปแช่อะไรที่มันเป็นพิษต่อหัวใจ ถ้าสมองคิดเรื่องอะไรและคิดเป็นฝ่ายอกุศลอยู่เสมอ ให้ทราบได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นจะเจริญขึ้นเรื่อยๆ และมันจะเป็นพิษต่อชีวิตของเราแน่นอน สมองไม่ใช่ตู้เย็นอะไรไม่จำเป็น อย่าแช่ไว้นาน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ คนเราชีวิตก็มีสิทธิ์ล้มได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ เมื่อวานล้มได้ วันนี้บางทีก็ล้มอีก ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่ล้ม มะรืนนี้ก็อาจจะล้มอีกก็ได้ แต่มันน่าจะต้องฝึกตนให้ไม่เจ็บเท่าเดิม เพราะมีเรื่องให้เราต้องล้มอีกมากมายหลายต่อหลายเรื่องเหลือเกินในชีวิตในแต่ละหนึ่งชาติ นับภพนับชาติของการเกิดการตายมาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านับไม่ได้ ไม่รู้ว่าเราเกิดและตายมาเนิ่นนานเท่าไหร่ล้มมากี่ครั้ง เมื่อวานก็ล้มได้วันนี้ก็ล้มอีกก็มีสิทธิ์จะล้มไปเรื่อยๆแต่ความเจ็บ คงต้องบริหารจัดการว่าทำยังไงจะไม่เจ็บเท่าเดิม หรืออาจจะยังเจ็บกายเท่าเก่า แต่จะไม่เจ็บใจเท่าเดิม จิตใจจะเติบโตจิตใจจะแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆความเจ็บของแต่ละคน เมื่อเราล้มบ่อยครั้งเข้า ก็ได้ทักษะในการใช้ชีวิต และเติบโตไปพร้อมกับความเจ็บปวดนั่นเอง วันนี้ล้มแล้ว ก็อย่าเพิ่งไว้ใจพรุ่งนี้อาจจะล้มอีกก็ได้ ถ้าชีวิต ยังจะต้องอยู่กันแบบนี้ต่อไป ก็ขอให้มั่นใจ ว่าล้มแล้วล้มอีกก็ล้มได้ แต่ต้องไม่เจ็บเท่าเดิม ต้องมีทักษะ ในการที่จะล้มยากที่สุด หรือถ้าล้ม ต้องไม่เจ็บเท่าเดิม ขอเจริญพร คำที่ว่ามีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ ดีกว่าเอาใจไปหดหู่กับสิ่งที่หายไป คำนี้เป็นคำจริงจริงๆนะ แม้ตอนนี้ขาจะอยู่ไม่ครบ แขนก็ไม่ค่อยมีกำลัง แต่ถ้าหากว่าวันนี้ไม่เอาใจไปฝัง อยู่กับสิ่งที่ว่าทำไมต้องหายไป แต่ดีใจกับแขนที่ยังพอมีพลังที่จะพอแทนขาได้ น้องทหารทุกคนหลายคนที่เสียขาไป เสียหูเสียตา ก็คงจะทำใจแบบนี้ว่าดีใจกับสิ่งที่มีอยู่ จะไม่โหยหากับสิ่งที่หายไป เพราะชีวิตเราทุกคนสุดท้ายจริงๆ ก็ต้องมีสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตไม่วันใดก็วันหนึ่ง อะไรที่เราเคยมีก็จะต้องหายไปจากชีวิตเราอยู่ดี ทุกสิ่งทุกอย่าง และวันหนึ่งเราก็จะต้องหายไปจากชีวิตของคนทุกคนเช่นเดียวกัน วันนี้เราทุกคนมีใครบ้างที่ไม่เสียอะไร แต่ถ้าเสียอะไรและเพื่ออะไร เป็นประโยชน์ยังไงและทำใจแบบไหน นั่นคือเรื่องสำคัญ ดีใจกับสิ่งที่มี จะไม่เอาใจดวงนี้ไปหดหู่กับสิ่งที่มันขาดหายไป ขอให้กำลังใจกับชีวิตที่เหลือนับจากนี้ แม้จะเหลือไม่เท่าเก่า แต่เชื่อว่าพลังใจ จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำ และจะเป็นกำลังใจให้กับคนอีกจำนวนมากมายที่เขามีทุกอย่างอยู่ครบ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา